I be that young rapping dude, might just trap with you.
มาสองตัวแล้วเราไล่ตัวหลัง
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
เลยนะครับ
I roll out in the morning light with that Harley bike, all black.
มาคอมโบ ประมาณนี้นะครับถ้าวัดเชิง
I'm the party type, and it's on tonight. I just stepped in no weapon, but my outfit might take the soul. See my presence impressive, got strippers flipping off of poles.
เกมนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนเล่นหยานในตำแหน่งของ jungle หรือว่าตำแหน่งป่านะครับ เล่นให้ดูเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับขอกันมาค่อนข้างเยอะแบบว่าเฮ้ยพี่บาสสอนเล่นหยานป่าให้ผมดูหน่อยครับพี่ เกมนี้ผมก็จะจัดให้เลยนะครับ เกมนี้ผมกดกับคนดูทั้ง4คนนะครับผมมีลอรีออนระดับประเทศมาแบกด้วยนะครับ แต่เกมนี้ผมจะแบกเขาเองนะอันว่าเราไปดูในเกมดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไงสำหรับเกมนี้นะครับ ใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน 5 นาที และอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ขอมาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปผมด้วยหรือว่าช่องผมด้วยนะครับ ใครกดไลค์ขอให้ถูกหวย ขอให้ได้แฟนหน้าตาดีหน้าตาเด่นสวยรวยเอ็กหมวยอึ๋มนะครับ ใครไม่กดรีบกดด้วย ขอให้เจริญเจริญเด้อคนที่กดอ่ะ ไอ้ที่ไม่กดขอก็ขอให้เจริญเจริญเหมือนกันนะครับขอแค่เข้ามาดูผมก็ดีใจแล้วนะครับ เล่นหยานผมจะตี stack ฟ้าไว้ก่อนเห็นนะพอเรามาตีปุ๊บก็จะใช้ skill หนึ่งนี้อีกรอบนะครับมันก็จะทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับ อันนี้เผื่อคนยังไม่รู้นะครับฟาร์มก็วนๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับตาม timing ของเรานะครับ เน้น skill หนึ่งก่อนนะว่า skill หนึ่งมันจะแรงนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าตัวเรามันเป็นตัว late game ไงค่อยๆเล่นฮะ เฮ้ย เกมมันอะไรวะ ก็ว่าอยู่ทำไม recovery ผมมันมาอยู่ตรงนี้วะ หรือว่าผมไปปรับมันไว้วะ ฮะ เกมมันฮะ buff แดงกูหาย โอ้โหกูจะตกใจอะไรก่อนดีเนี่ย เฮีย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเข้าใจเย็นนะครับอย่าหัวร้อน เมื่อผมไม่ได้หัวร้อนนะครับผมแค่ตกใจเฉยๆนะครับ เราก็เล่นตาม timing ไปเรื่อยๆนะครับตามเวลา ตัวเราอ่ะมันเป็นตัวที่ late game อย่างที่ผมบอกนะครับฝั่งตรงข้าม เป็นเอเลนดอร์ป่ามันเอามาแก้ทางเรานะครับตัวเขาเนี่ยชนะทางเราอยู่แล้วถ้าเราวัด 1-1 กับเอเลนดอร์ตอนนี้ไงเราก็แพ้ นะครับรอเล่นตามเพื่อนเห็นป่ะ เรามีแก๊กไงมีแก๊กมีดาวอ่ะมีแก๊กมีดาว solo queue สวยเพื่อน solo queue ที่แปลว่าทีมผมมี3คนเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็แน่นอนนะครับเน้น object สำคัญนะครับ ทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับมังกร skill แรงขึ้นนะครับแต่ อย่างที่บอกนะครับรอเล่นตามเพื่อนนะถ้าจะเล่นต้นเกมต้องรอเล่นตามเพื่อนนะครับอย่าเข้าไปเล่นคนเดียว ถ้าตายไม่คุ้มนะครับเราจะเสียเวลาในการฟาร์มนะครับแล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ พยายามดึงไอ้ buff ฟ้าเนี่ยมันเข้าพุ่มไว้นะถ้าเผื่อฝั่งตรงข้ามมันเห็นเราตีอยู่เนี่ยเอเลนดอร์เนี่ยมันเห็นเราตีอยู่มันอาจจะเข้ามาเวทก็ได้ นะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ เราก็ฟาร์มต่อนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม เฮ้ยแต่เหมือนเพื่อนจะเอาแต่ต้องดู map ด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญ stun 2ตัวสยองกึ๋ม ตาย2เฮ้ย ตาย3 triple เข้าว้าว4 kill เชี่ยผม4 kill อ่ะ2นาที4 kill เข้ามาดิครับ แล้วผมลืมบอก rune คนดูไปด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมเล่นเป็น rune Onslaught 8 เม็ดนะครับแล้วก็ยัดเลดมา2นะครับ หรือว่า Onslaught 9วะ Onslaught 9แล้วก็ยัดเลดมา1ประมาณนี้แหละครับ มีห้อยคีมาสักเม็ด2เม็ดนะครับเฮ้ยนึกว่า buff แดงหายแล้ว ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเกมนี้เปิดมาดีนะ <laughs> ผมได้4 kill อ่ะหยาน4 kill ต้นเกมอ่ะคิดเอาหยานเป็นตัว late ถ้ามันเกิดต้นเกมใครก็หยุดไม่อยู่นะครับ เว้ย ดึงโอ้โห เฮ้ยรอเลี้ยวจะวัดเชิงว่ะ มาดิ solo queue ฝั่งเรามี3แต่ solo queue มาดิดอขึ้นฮะ What the fuck ดอขึ้นคืออะไรวะ มันแปลกๆนะน้องชาย อะไรคือดอขึ้นวะ เอเลนดอป่ะเอเลนดอขึ้นน่ะ โห มันก็พูดซะใจพี่หายแวบเลย เฮ้ยคำพวกนี้เราพูดใน TikTok ไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวเขาจะแบนนะ แบบว่าคำสองแง่สองง่ามอะไรเงี้ย เชื่อไหมผมเล่น เพื่อนเล่นแก๊กนี่แหละผมบอกว่าดึงแล้วดูดดิเฮ้ยกูพูดไม่ได้ด้วยเดี๋ยวโดนแบน เอาดิ เราเลี้ยวใจสู้จัดอ่ะ ใจสู้เหรอ เรียบร้อยนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องไปช่วยเพื่อนข้างบนก่อนนะครับ ข้างบนไม่ไหวเจอเรนดอร์มาโถมนะครับ ดึงแล้วดูดอ่ะผมบอกว่าแก๊กดึงแล้วดูดดิ ผมโดนแบบ เกือบโดนแบนช่องอ่ะคำเนี้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ แต่ว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ค่อนข้างมั่วซั่ว มันเอาหมดอะคำใดที่มันจะแบบว่าเหมือนสื่อถึงเพศอะไรพวกเนี้ย มันเอาหมดเลยอะโอ้มันก็ปลอดภัยเกิน ผมแล้วปวดเฮดเลยอะตอนเนี้ย มาเดี๋ยว เกมนี้ที่ผมขึ้นมูลาเพราะว่าเจอกับ ทาร่าด้วยนะ อยากเกิดก็เปิดมาเพื่อน 2-1 ไม่ถือว่าลุมนะ 2-1 ไม่ถือว่าลุมนะครับ จะบอกไม่ได้นะว่า โอ้โหให้เพื่อนมาช่วยอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เกมมันเป็นทีม5คนนะ แต่ว่าเจอเรนดอร์ต้องถอยก่อนนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ไหวเราก็ถอยกลับมาฟาร์มนะครับถ้าเราตายจะไม่คุ้ม อันนี้ผมจะพยายามไม่ตัดนะแต่ว่าจะตัดบางช็อตนะครับ ฟาร์มต่อนะ เห็นนะพอฟาร์มเสร็จปุ๊บ timing มันก็จะลงมาข้างล่างพอดี นะครับถ้าเห็น fight ข้างล่างมันบวกแล้วก็กลับมาช่วยเพื่อน นะครับถ้าไม่บวกแล้วก็ขึ้นไปช่วยบนก็ได้เพราะว่าข้างบนตอนนี้ เหมือนเอเลนดอร์เขาจะขึ้นไปนะครับ โอ้โหเอเลนดอร์ solo queue อะ แล้วเจอลอริออนเม็ดส้มไงเจอไปเด โคตรตึงคนนี้โคตรตึง พระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้วจ้าขอสักตัวดิ มาเด เฮ้ย จะไปไหนจะไปไหนโอ้โหแต่กูจะตายแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่นะผมไม่อยู่แล้วนะครับ โอ้โหแต่ข้างล่างดันนะครับตอนนี้ น่าจะเสียป้อมล่างนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจนะให้เพื่อนกันไว้ก่อนแล้วเราก็ฟาร์มต่อนะครับ อาจจะต้องกลับบ้านนะเลือดน้อยเกินนะครับ เนี่ยผมเวล12แล้ว8นาทีอ่ะประมาณ8นาทีนะ8ไม่เกิน9นาทีอ่ะหยานป่าต้องเวล12แล้วนะถ้าตาม timing จริงๆนะ มันไม่เกิน9นาทีอ่ะควรเวล12แล้วนะครับจากการคำนวณแล้วเราไล่ตัวหลังเลยนะครับ มาดีก็มาดีครับเอลสูยังถึงกับวิ่งหนีนะครับไม่กล้าวัดเชิง มาเดี๋ยว โอ้หัวแตกเฮ้ย <coughs> เมื่อกี้เห็นอะไรป่ะครับ <laughs> โอ้ไอเหยินมันโดนว่ะเมื่อกี้ขอโทษทีครับเหยิน โอ้โหเมื่อกี้ผมหลบ skill ผมหลบซูมเอลสูได้นะแต่ว่าเหยินมันโดนนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมแก้แค้นให้เหยิน แค้นนี้ต้องชำระ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มีคนหิวนะฮะไม่หิวนะครับ คือผมจะทำให้ดูไงว่าถ้าเราเล่นแล้วเราหิว ถ้าเราเล่นแล้วเราหิวเข้าไปในป้อมของเขาเนี่ยเราก็จะโดนแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำตามนะครับ
These are fine paints.
ตอนนี้ของเราก็เริ่มมาแล้วนะครับโหแต่ว่าเรนดอร์วะ พี่ว่าผมสู้ได้ปะมีดาบฟ้านะครับ มาดิ โอ้โห ผมว่า 1-1 เมื่อกี้ผมก็เอามันตายนะ ของเริ่มมาแล้วไง ตัวเราแพ้เอเลนดอร์นะต้นเกมถ้า late game มีของยังไงก็สู้ไม่แพ้ถ้าเปิดก่อนนะครับ อยู่ที่เชิงอยู่ที่เชิง
To paint more is to see more.
เฮ้ยทุกคนให้ดูสกอร์ผมดิ 1-1-1-1 โอ้ my god โอ้โหโคตรสวย สกอร์ 1-1-1 และสกอร์รวม 19-9 เชี่ย นี่มันเลขอะไรครับเนี่ยงวดหน้ามาชัวร์
What do they know of an artist?
1-1-1-1 199 เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ 1119 เวลาเห็นป่ะโอ้โห เวอร์ชันมันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยดูเลขดิ สวยนะ ชิ้นต่อไปเป็นดาบแดงแล้วกันนะครับ
A painting is like a window into the painter's mind.
โอ้ยอยากให้สกอร์นี้อยู่แบบยันจบเกมเลยนะ มันสวยเกิน ช่วง late game เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสำคัญ นะครับ ห้ามตาย
Not what I want.
โอ้ย ตีป้อมก่อนดิเพื่อน มาห้าวหลายตายซะ แต่รอเลี้ยวมันกล้าเล่นดีนะ แต่ว่าของทีมผมนำไงก็เลย สู้ง่ายหน่อยนะครับ รอเลี้ยวถ้ามันสู้ 1-1 อ่ะของมันต้องนำจริงนะ ไม่งั้นมันสู้ยากนะผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นนะรอเลี้ยวอ่ะ
That illustrated.
ว่ามันต้องมีของเยอะกว่านี้แต่ว่าถ้าโดนลุมก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับแครี่ยิงฟรี แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมไม่ต้องรีบร้อน เวลาที่ไม่ควรตายเนี่ยคือตอน God Slayer เกิดคือนาทีที่ 14 แล้วก็ประมาณ 50 วิห้ามมีคนตาย ถ้าตายนี่ซวยนะครับโดนฝั่งตรงข้ามตีคองจบบ้านนะครับผม หาจังหวะเอาป้อมได้รีบเอาก่อนนะครับก่อน Dark Slayer จะเกิด สวย และหาจังหวะเล่นเพื่อนเปิดสวย แต่ว่าทีมเราเล่นดีนะ กด ulti รอเอเลนดอร์มันเข้ามามันเจอผมแน่ แล้วผมจะเข้าแบบทีเผลอสไลด์หนึ่งที stun เฮ้ย ถอยถอยถอยก่อนเพื่อน โหลอเรออนผมเอาจัดอ่ะ ก็มาดีครับไม่มี ulti ก็ตายได้ บอกแล้วถ้าอยากเล่นถึงตอนนี้ late game เป็นตัวที่ผมชอบเล่นนะแต่ว่าข้อเสียคือมัน late เกินไป นะครับและมันเป็นตัวที่ต้องพึ่งเพื่อนพอสมควรแต่ที่ผมชอบมันเลยก็คือเวลาเกิดมันเล่นสนุกนะครับตัวมันเท่แบบมันสไลด์ปั๊บปั๊บปั๊บ มันพิ้วอ่ะได้โชว์สาวอะครับ สาวถุยสาว <laughs> สาวเห็นสาวกรี๊ดสาวหลง พี่ต้องล้างอาถรรพ์ให้ได้แล้วจะไปครับ เล่นหยานป่ากับคนดูผมไม่ค่อยชนะ อันนี้พูดตรงๆนะ อันนี้น่าจะเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วเปิดมาดีสุดแล้วอะ ถ้าเกมมาขนาดนี้แล้วแพ้นะ ว่าไม่ใช่แล้วน่าจะอาถรรพ์จริงแล้วผมน่าจะต้องเลิกเล่นและหยานตลอดชีวิต เฮ้ยดันบนมาก่อนดิเพื่อนใจเย็นดิถอยถอย ถอยก่อนดิโอ้โหเหยินพอก่อนเหยิน ใจเย็นก่อนดิ เฮ้ยพอก่อนดิโอ้โหโค้ชสั่งไม่ฟังกันเลยวะ สวยแล้ว รอโค้ชก่อนดิโอ้โหไอเหยิน ไอเหยินมันเก็บหมดเลยอ่ะโอ้โหหมดตี้เฮ้ย โค้ชสั่งไม่ฟังบ้างวะ ไอตี้นี่แบน3เกมนะ ข้อหาไม่ฟังโค้ช โหดเกินหน้าเกินตา แบนนะไอพวกนี้แบนนะ เหยินเฉิดฉายเกมนี้เหยินโดนแบน3เกม อีก3เกมค่อยเข้า สุดท้ายแล้วผมก็ล้างอาถรรพ์ได้นะครับผม โอ้โหไม่แน่อันดับหนึ่งได้ไงครับเนี่ย มันน่าจะเป็นเพราะไฟสุดท้ายผมไม่ได้มาออไฟกับเพื่อนเว้ย โอ้โห damage ผมน้อยกว่า นาคอสด้วยนะเอ้ยมูลาดด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าตีนี้ค่อนข้างตึงเลยนะครับแต่ว่า แบน4เกมข้อหาโหดเกินหน้าเกินตาโค้ชไม่ฟังคำสั่ง แบนนะครับ อันนี้ล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะทีมเล่นดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน